น่าจะไม่หนีเรามากหรอกมั้ง
อือหืออย่าพูดอย่างนั้น
ประเด็นกูขอมาร์กกี่เม็ดวะ มันส่องเห็นรถกี่เม็ดวะ
โอ้โห
บนเขา จอด เขา
Watch out!
ไม่มี red dot เลยตามบ้าน
มีมึงเอาที่กูปะมึงมีอะไรอ่ะกูมี mini red dot เอาปะเอิญ
เออ mark ส้ม mark ส้มกูไม่เห็นรถนะ
มานี่
mark ส้มอะ
มี holo
เมืองน้ำอะไอ้
แต่ว่าดาเซียไม่รู้ว่าดาเซียมันไปไหนอะดิ
ไม่ต่าง
เข้าไปในรูนปะ
ไม่เห็นรถอะที่รู้อะแค่แค่เออเข้ารูนเข้ารูน
แต่เขาเนี้ยมี
Watch out!
แต่เมืองน้ำบ้าน mark ส้มอะไม่เห็น
เขามาฟ้ามีตัวหนึ่ง ล่าสุด
อ้าว ก็ไปไม่ได้นะติดที่เขียนอะ
ไม่ถ้าจะเอาไปมันก็ไปตีแม่งแค่นั้นเองจะไปยากอะไรวะตันอะ
ตีได้น่าจะไม่เยอะหรอก เห็นแค่ตัวเดียว เราหัวอย่างเดียวตอนนี้ แสงดรอปอีก ถ้าวงยังติด
วงมันขัดใจจริงว่ะ
ถ้าถ้าวงติดมาร์คฟ้าไปหวดมาร์คฟ้าเลยนะ
อ่ะ
โอเค ได้
ถ้าแบบติดขอบขอบ
รถอยู่นะ
ไม่รู้มันมันไม่รู้ว่ามันกักเนินหรือเปล่านะเนินตรงตรงหน้ากล้องเนี่ย
อืมถ้ามีหวดเลยถ้ามันกักก็
ถ้าตุ้มเดียวอะตุ้มเดียวน่ามันน่าจะ regroup กันไม่ทันหรอก อยู่ไม่ครบอะ
กูรวมแล้วนะ
จะเดือดเต็มตัว
ปั๊มน้ำนะ
เออเวลาชาร์จเวลาชาร์จจะลืมเป้าเดียวนะ
นะครับ
โอเค
ผมมาแล้วครับ
เสือหน่อยลูก
วงเราไปทีดีกลางวงอ่ะนั่นไหน
โอ้
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เฮีย
น่าติดแบบติดเดียวเลย <laughs> ติดแบบติดเดียวจริงๆอะ
มาพร้อมไฟ
ไม่อยู่ไอ้เหี้ย
มาเดินมาก่อนนะ
อืม
เฮ้ยอยู่เขานู้นเขานู้น
เฮ้ยมันอยู่เนินหน้ามันอยู่เนินหน้า ผมมีตะโขบกูยิงแม่งน็อกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเคอยู่ได้อยู่
กูยิงได้แต่
เออถ้า
เอาละ
ยังไม่อยาก
ยิงพร้อมกัน
เรา
ยิงตอนนี้
ไม่
เก็บรถนะเราเก็บรถนะ
มึงจะยิงเหรอ เฮ้ยโดน
มันหลบไปแล้วเฮ้ยมันเห็นแล้ว
มันเห็นมันเห็น
เฮ้ยลูกตะโขบค้างโอ้โห กู
มันมีตัวเดียวว่ะมันเจ็บแล้วว่ะกูยิงเจ็บไปแล้วแต่เราเล่นยากว่ะตรงนั้น
ใช่มันเล่น
ตรงไม้เล่นได้อยู่ไอ้บ้านกะเพราอะไรมันออกไป
เราเล่นเรา
ไม่ชัวร์
ไม่รู้อ่ะไม่เห็นยิงเราเลย
ไม่เห็นคนเลยนะเอ้ยเหมือนจะเห็นว่ะ
ต้องขับไปจอดเนินอ่ะ ถ้าถ้างั้นไปไปไปนอนเนินก็ได้นะเนิน
อ๋อมีมีมีอยู่มีอยู่บ้านกะเพรายังมีอยู่
แล้วเนินมีคนปะ
อยู่สามชั้นเลย
เนินกะเพราอ่ะ
เนินกะเพรามึงไปมึงไม่โดนเลยข้างหลังนี่ยิงกดอ่ะ อ๋อเนินหลังโกดังอะนะ
เออ
เออน่าสนใจนะ แต่ว่ารถเรามีคันเดียว
แต่ว่ารถจะเสียป่ะมันจะโดนในรถฮอก
ใช่ใช่รอก่อนก็ได้รอก่อนก็ได้รับหลัง
เจาะป่ะ
ไม่ไม่
ก็ได้
เออ
ไม่มึง
รอก่อนมันไปตรงนั้นมันรถแตกชัวร์
อ๋อกูจะชวนกูจะชวนอ้อมขวากับ กับทางโพแล้วค่อยมุดใหม่แต่โบสถ์ไม่มีคน
ถ้าถ้าวงหนีอ๋อ คนมีคนเนาะ
โบสถ์มีแล้วเหรอ
เออกูเห็น buggy ที่โบสถ์เห็นรถบักอยู่ไหนเห็นปะ
อ๋อโอเค
Enemies ahead!
ไม่แต่ถ้ามึงจะอ้อมมึงอ้อมตอนนี้ได้เลยนะเว้ยอ้อมไปหลังระเบียงอะแล้วเข้าไปมุดขึ้นทางนู้นอะ
อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ไปได้อยู่นะ
เฮ้ยเราเราเกาะได้ถ้ายิงอ้อมไม่ไม่รู้อ่ะไอ้แต่งอ่ะ
ไม่เราเล่นเราเล่นสองสองไปได้อยู่
ลายนี้ลายนี้ ขับผ่านมาฟ้าได้อยู่มั้ง ลายลายเนี้ย
อ่าอ่า อ่า
Watch out!
แล้วก็เข้าทุ่งเลยอะเข้าทุ่งไปโผล่มาฟ้า
ลองดูลองดู
อ่า
เขาว่ากัน
ไอ้เหี้ยบ้านเป็นไรกูมากไปเลยสัตว์
รับหลังก่อนไอ้ดูหลังอยู่นะ
เฮ้ยกูกูเป็นอะไรกับสโคปวันเนี้ยไอ้เหี้ยขึ้น
เราเด้งได้
ขึ้นค้างเฉย
โอ้ยยิงจังเลยเว้ย
ให้ไอ้บ้านเห็นเรานะ
ยิงไปก็ไม่ขึ้น damage นะ
ต้องมุดไปนี่เลยว่ะไอ้
Enemies ahead!
แล้วก็มุดมุดไปเนี่ย
Watch out!
เราวง ประกบอยู่ไม่คิดเยอะ
Watch out!
อืม กูไม่มีสโคป และดอทกูก็น่ารักจัด
แต่มันต้องมี point ชนถ้าออกขวาขับมั่วไปได้ชนเขา
ถ้าติดถ้าติด
โบสถ์มี
ถ้าติดจุดพักรถอ่ะจะเอาจุดพักรถนะ
อืม
เออเรียกจุดพักรถนะไอ้กระต๊อบน้อย
มีสองกระต๊อบอะกระต๊อบมีสองกระต๊อบอะ
แต่จะชน จะชน จะชนอันแรกอ่ะ
ต๊อบแรกหรือกระต๊อบต๊อบสอง
ชนอันใกล้เราสุดอ่ะ
อันแรกคืออันนี้อันแรกคืออันนี้อ่า
อันอัน ไม่อันอันแรก
อันแรก
อันแรกมาร์คส้ม
มา
มาร์คส้มไอ้ฟังนะคือเล่นน่ะเล่นได้ไม่นานด้วยเล่นแล้วต้องไปพักต่อนะ
อ่าอ่า โอเคโอเค
ถ้าเล่นแล้วต้องตีตีทำมาร์คฟ้าเลยนะ
แต่แต่เราจะเลยขับไปมาฟ้าก็ถ้าถ้าถ้ามักส้มมีคนมาฟ้าอาจจะไปถึง
โอเค
ก็ต้องเลือกสักที่สักที่หนึ่งอะเอาสัก point หนึ่งอะตอนนั้น
ที่อยู่ได้เถอะตอนนั้นอ่ะ
โอเค
จริง
มันเล็กแล้วอ่ะอยู่ได้ก็ก็น่าจะ
ตอน
work ก่อนนะ
เอออยู่อยู่ได้อยู่ไปก่อน
ปึ้งวงเด้งซ้ายไปหารถฮอก
มา มารวมแล้วละ
หนึ่งหารถก็ต้อง
ถ้าเด้งซ้ายถ้าติดหลุมเดี๋ยวไปเอาหลุม
ก็ต้องหน้าชนแล้วล่ะไอ้หลุมข้างล่าง
ฟ้า ส่วนอาจจะว่าลูก
โหยเราหรือจะโหอย่าข้าม
ไม่ได้ไม่เอา
อ้อมขวาอ้อมขวาไป
งี้ไว
ไม่ได้ดีกว่า
ได้ไปลายเดิมได้ลายที่ไอ้บอกไปได้อยู่
อืมขวาดีกว่าซ้ายแม่งตันแล้ว
จิ๊กซอว์ปะ
ซ้ายบ้านระวังมันออกมารับ
น้ำมันพอมีอยู่ ขับดีๆไอ้โฟกัสขับรถเดียวเลยนะ
จิ๊กซอว์เป็นทางเลือกเดียวแล้ววะ
โอเคโอเคโอเค
จะดูทางให้
กูมีมีน้ำมันกูเติมน้ำมันให้
ดูทรง
เออเติมไปเบียร์
เฮ้ยมันขับนำหน้าเราไป
มีรถมาด้านหน้าเรา
โอ้เขาเต็มเลยเออจิ๊ก
Enemies ahead!
เออมาตัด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 ซอยนี้
ซอว์น่าเป็นทางเลือกสวยเลย
ขวามีคนนะขวามีคนขับมา
ต้องตัดตรงนี้มาแล้วค่อยขับขึ้นอืม
โอเคโอเคโอเค
บักกี้ขวาหลังเราคันนึง
ใช่ใช่
อืม
อืมอย่าเคลื่อนทับ
มันขับสี่เหมือนกัน
ไอจะหลุดไปจิ๊กซอว์นะ
เคลื่อนทับ
ปล่อยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
ซอย
โอเคโอเค ล็อกจิ๊กซอว์เลยรอ
มันน่าจะถึงก่อนเรา
เออเอาเอาสักเอาสักอัน
รอยิงจิ๊กซอว์เลย
ชั้นหนึ่งนะ
หนึ่งอ่ะจิ๊กซอว์ไหนก็ได้
ไม่เอาจิ๊กซอว์ใกล้นะ
อ่ะอ่ะเฮ้ยมันเข้ามันเข้ามันเข้าจิ๊กซอว์
ไปเลยไปเลยไปเลย
เออ
จะน็อกหนึ่งจะน็อกหนึ่ง
อาจิกซอน่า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 
ใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
ชั้นหนึ่งเคลียร์ดิเคลียร์บ้านดิ
ตัวใครตัวมันนะเฮียตัวใครตัวมันเออเออ
เดี๋ยวชั้นหนึ่งก่อนอย่าเพิ่งรีบขึ้นนะ
ฝั่งนี้เคลียร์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 
เคลียร์เคลียร์อุ้ยอุ้ยกูแหลกกูกระตุก
ตาม วิ่งตามวิ่งตาม
ให้มึงเล่นก่อนเลยนะกูเล่นไม่ได้แป๊บนึง
เอ้ยอยากเก็บรถอ่ะเก็บรถได้ปะวะ
มาแล้วมาแล้วกูมาแล้ว
ไม่
เดี๋ยว
ลองดู
น่าได้
ก่อนได้นะ
smoke smoke เก็บเอา
smoke มีแค่ลูกเดียวนะ
แล้วก็มีลูกเดียว
มีเวลาอยู่ได้อยู่ไปก่อนเลยนะ
อ่าเดี๋ยวกู smoke เก็บรถให้
เฮ้ยใครไม่มีแม็กดำอ่ะ บอกแล้วกัน
แสงดรอป
I'm out.
จะเก็บรถตรวจไหนอะเก็บรถตรงไหนด้วยวะ
Need ammo.
เออนั่นเลย
มันไม่มันมันไม่รู้จะเก็บตรงไหนแล้วจอด
เฮ้ยกูมีแม็กดำกับขบสามให้นะกูให้ยืม
เออเอาไว้นั่นแหละเอาไว้นั่นแหละเอาไว้นั่นแหละ
จอดตรงไหนก็มีสิทธิ์เอ้ยมีรถลูก
ให้มีรถหลุดมามีรถหลุดมา
เอาดิเอาดิตัวเดียวอ่ะ
เดี๋ยวดีละ
กูเอากูเอา
หน้าหน้า
โอเคโอเค
มาแล้ว
กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว
ตายแล้วตายแล้วหมดแล้วมันมาแค่ตัวเดียว
ตัวเดียว
กูเคลียร์
บ้านนี้ขึ้นนะ
ขึ้นมาเล่นมาถ้าจะเล่นบนก็เอ้ยจริงๆกูว่าอยากให้ชั้นหนึ่งมากกว่าวะ
ชั้นหนึ่งสอง
มึงไม่ต้องให้ใครมาพิงกับเราเว้ย
เออไม่งั้นนะมีคนอยู่ชั้นหนึ่งเนี่ย
โอเคโอเคกูเล่นได้ไง
Location.
แม่งไม่
ถ้าถ้ามันมาพิงกับเราอะตอนตอนเราจะไปเราออกยากเว้ยมึงมารับชั้นหนึ่งเลยเพื่อน
งานเกมยื้อ
ไอ้เล่นข้างบนให้ก่อนนะ
มันต้องมีคนข้างบนด้วยอย่าไม่ใช่ชั้น
อ่า
เออไอ้เล่นข้างบนให้ไอ้เล่นข้างบนให้
หนึ่งว่ะอ่าเราชั้นหนึ่งโดดค่อยลง ชั้นสองอะไรก็ได้นะ
ไอ้เหี้ย
โหนี่แค่เดินผ่านหน้าต่างเองแล้วเนี่ย
อ่ะถ้ามึงอยู่กันแล้วอย่ากูอยู่ชั้นสองนะถ้ามีคนชนชั้นหนึ่งกูแป๊บเดียวกูวิ่งลงมาถึงเลย
กระดูก
อ้าว โดนว่ามั่วต่อดิ มึงจอดรถบ้านนี้ได้ปะ
ให้วงเรา
วงเราวงเรามึงจอด
จอ
Watch out!
รถบ้านนี้ดิไม่ต้องออก
จอหมดแล้ว
ลองไปไปเนี่ยกูบอกเลยบ้านเนี้ย จอดรถได้แต่ไม่ได้ออกแน่นอน
จออยู่จออยู่
กูยิงให้กูยิงให้
บ้าน
ลูกกูเยอะ
บ้านเอลนะ บ้าน
Watch out!
บ้านเอลนะที่ต้องทีมเราอ่ะ
บ้านแนวก็ต้องออกไม่มีคนจอดรถนะ
มาแล้ว
โอเค
เจ็บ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  เฉยยังไม่ทัน
เข้าบ้านแดง
ถ้ามันหลุดไปแล้วก็หลุดเลยป่ะ รอก่อนในบ้านนั้นอะแป๊บเดียว
มาคันนึง
ไม่มีดันไป
ประมาณคันนึง
หัวแตกหัวแตก
น็อกหนึ่ง
เฮ้ยโฟกัสกันไปเลยนะกูจะรับไปบ้านนอกวง
โหไม่น็อกเฉย
เฮ้ยเบียร์คนเนาะ
เหยียบมาเหยียบมาหากูเพื่อน
รีบแต่เลย
เหยียบมาเหยียบมาเอ้า
ไม่กูกูหลบมุมหลบมุม
ไอ้เหี้ย
มุมนี้มุมนี้ ต้องมาชนมามาซ้ายมาอีกมอไซค์มา
ไอเล่นให้ไอเล่นให้ไอเล่นให้ เลยวะ
ปล่อยปล่อยไปเลยไปเลยไปเลยไปแล้ว
หลุดไปหลุดไป
สวยสวย
เบียร์ห้องน้ำเอ้ย
มีคนมา
รถมาทางกูเบียร์
เออกูรออยู่กูรออยู่เอิญมามันมา
เล่นเล่นเล่น
คนแล้วเหรอ
ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ชนแล้ว
บ้านกูบ้านกู
จะน็อกหนึ่งจะน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เหยียบมาเหยียบมาเหยียบมา
กูน็อกกูน็อกกูน็อก เล่นเล่นต่อเล่นต่อ
ลงไปแล้ว
ยิงวัดยิงวัดเน็ตเน็ตทิ้งไว้ได้ปะ
หมดปะหมดปะหมดหมดแล้ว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 
มันตายแล้วมันหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วใส่เลยใส่เลย
โอเคโอเคโอเค
ได้อยู่ได้อยู่
พอพอไม่น่าจะมี
เกาะไม่มีด้วยไอ้เหี้ย
ในบ้านเหลือง
อืมยิงวัดทิ้งกันหน่อยก็ได้เดี๋ยวต้องไปเก็บของ
ตรงนี้มีคนนะเว้ย
Watch out!
อ้าวน็อก ตรงที่กู enemy น็อก
กูสโมกแล้วกูเอาไปเก็บของกล้องรอแป๊บนึง
มาเกี่ยวนะ โอเคโอเค ตัดดูเกาะได้เบียร์
โอ้โหคานออกไปให้เขายิงกันเหลือจะเชื่อ
<laughs>
เก็บลูกแป๊บ วงเราวงเราวงเรา
ลงเราเบียร์
เก็บคิวรอบๆได้นะโซนมาฟ้ามาเขียวอ่ะ
อ่า
กูขึ้นแล้วนะกล้องกูขึ้นชั้นบนแล้วนะกูขึ้นชั้นบนหาคิวนะ
เออ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยพี่ขบเหลือปะ
ขึ้นเหมือนกันกูขึ้นเหมือนกัน
ห้องน้ำต้องออกปะ
เราต้องไปเก็บขบ
ห้องน้ำขวาห้องน้ำขวา
ห้องน้ำต้องออกมันลง
ข้างล่างไอ้
ต้องออก
มาแล้วปูแล้ว
ไอ้ลงมาลงมา
เออปูแล้ว
ต้องในห้องนี้วะ
ต้องขับ
อืม
เฮ้ยหลัง airdrop ลูกนี้มีคน
Enemies ahead!
เอ่อกูดูกูดูห้องน้ำให้กันงั้นนะ
กูช่วยดูอยู่เหมือนกัน
โอเค
airdrop smoke ลูกไก่มีคนนะ
โอเคโอเค
ยี่สิบวิ ห้องน้ำแง้มนะ
ไปเลยยังไงก็ไม่รอดห้องน้ำ
แล้วเปลี่ยนปืนอยู่นะ
กูพร้อมอยู่กูพร้อม
มาเลย
เอาละ
โฟกัสอยู่
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว หกวิวงบีบ
บอกว่าหลอมหลอม
สวย
ล่วง
นี่
ตึกข้างเราอย่างอวตารเลย
ได้หนึ่งคิวขวาเคลียร์เคลียร์ห้องน้ำ
ห้องน้ำนี้ห้องน้ำนี้ออก มา
Enemies ahead!
ห้องน้ำ
ไม่ไม่ออกยอมตายวงว่ะ
เพราะเพราะหน้าตัวอยู่
เฮ้ยวงอยู่ซ้ายเรา เฮ้ยมึงทำสโมกรอเข้าตึกหน้าดิ ไปเกี่ยวตึกหน้าชั้นหนึ่ง
ต้องเข้านะ
เออ
กูเห็นเงียบอ่ะ
ต้องเข้าต้องเข้า
เฮ้ยมีคนมาชิดข้างล่างมีคนมาชิดข้างล่าง
ลงข้างล่างกันนะลงข้างล่างกันนะลงข้างล่างกันนะ
เอ้ยสายใกล้กระโดด โอ้โหเอ้ยหน้าต่างนี้ยิงได้
ระวัง เหยียบมาเหยียบมา
ข้างล่างมีมีคนนะ
แต่แต่แต่ตรงนี้น่าจะ safe กว่าโอ้ยเฮียไม่ได้
ข้างล่างมีคนข้างล่างมีคนเบียร์เน็ตเน็ตเน็ตทิ้งไว้ก่อน
เออกูรออยู่กูรออยู่กูรออยู่
แต่ตรงนี้น่าจะ safe กว่าเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้อง
น็อกหนึ่ง
ไหนไหนอะไรไหน
อีกตัวอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเล่นก่อนได้เล่นก่อนได้มีเวลาสี่สิบวิ
เล่นก่อนได้นะถ้างั้นเล่นก่อนเลย
มันน็อกสองน็อกสองแล้วน็อกสองหมดปะแต่ไอ้กล้องมาแตะก่อนกล้องมา
ไม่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 มี
ยัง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 
แตะก่อน
อีกตัว
ยังยัง
ชบอยู่ชบอยู่
อ๋อไอ้ตีนี้ไม่ครบมั้งรู้สึกกูจะฆ่าไปหนึ่งตั้งแต่แรกแล้วไม่ชัวร์ตี
ตอนนี้คุณเอก
เอางั้นค่า
นั้นอะ
โอเคโอเคโอเค
สองแล้วงั้นน่ะ
เดี๋ยวตัวเดียวก็วิ่งอยู่อ่ะ
มีเวลามีเวลากล้องกล้องมึงมึงอย่าเพิ่งเนตมันกล้องมึงทำ smoke รอหน่อยกล้องมันตายตัวหนึ่งแล้วเพื่อน
โอเคโอเค คุณเอกคุณเอกไปแล้วคุณเอกไปแล้ว
มึงทำ smoke เรา
ทำส
เดี๋ยวกู
จะเข้า
โมกไป
smoke ให้
เกี่ยว เราจะเข้าเกี่ยวมาเขียวโฮชั้นหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
แต่ไม่รู้
ก็แดกลง
smoke กูเป๊ะหรือเปล่านะต้องปาไปอีกกูหมดแล้ว smoke อะ
มึงมุดออกซ้ายได้ไหมเพื่อนมุดออกซ้ายปลอดภัยมามาตามกูมา
ได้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 
ตามมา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 
มามารวมมา
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
ตามมาตามมา
มาดิมาดิมาดิไอ้พุ่งแล้วนะไอ้พุ่งแล้วนะ
ชั้นสองชั้นสอง
กูกูปูกูปูกูปูกู
วิ่งตาม smoke อะ
เออ
smoke กู smoke อยู่
กูตามไม้แล้วกูตามไม้แล้วกูตามไม้แล้ว
เอา
อ่าโฮชั้นหนึ่งนะโฮชั้นหนึ่งโฮชั้นหนึ่งโฮชั้นหนึ่ง
หายละ
โอเคโอเคโอเค
อ่าอ่า
ไปไปมึงเข้าโฮ
อ่ามันเหลือตัวเดียวบนหัวมันเหลือตัวเดียว
ชั้นสองมี ชั้นสองชั้นสอง
อ่า
มันเหลือตัวเดียวเราเคลียร์ได้
ทิ้งได้นะเฮ้ย
ชั้นสองขวามือ
เราเคลียร์
รอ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 ปั๊มปั๊มก่อน
ขอขอขอไปเล่นห้องข้างๆขอเล่นห้องข้างๆเดี๋ยวเนต
โอเค เอาเลือดเต็มก่อนเอาให้เลือดเต็มก่อน
จะเคลียร์แล้วบอกพร้อมแล้วบอก
ชั้นสองขวามือมาพร้อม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 
มาหนึ่งสองสามมามามากูนำให้กูนำให้
ไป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 
มาดิมาดิขึ้นได้หมด
ขวาเหรอกูเข้าขวานะกูเข้าขวา
ขวาขวามือขวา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 อยู่ขวาอยู่ขวามันอยู่ขวา ล่าสุดห้องนี้ล่าสุดห้องนี้
ไม่มีไอ้เหี้ย
ไหนวะ
Holy shit โดนล่อซื้อ
ดูซ้ายดิเช็คซ้ายดิตามกูมาตามกูมา
ไม่ล่าสุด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 
เออหมดเคลียร์เคลียร์
ตายตายดึงยาก่อนระวังเนตนะ
หลบหลบหลบระเบิด
บ้านหน้าบ้านหน้า
โอเคโอเค
เดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวระเบิด
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ระวังเนตบ้านหน้า
มึงฟังกูไม่ต้องรีบรอให้มันบวกกันแล้วเราค่อยเข้าหา
เออ
เออ
หา timing วิ่งเลาะซ้ายนะเพื่อน ขวาต้องตีพร้อมกันขวามันอยู่นอกวง
อ๋อกูเห็นแล้วมันอยู่ห้องไหนเดี๋ยวกูเนตให้ถ้ากูเนตน็อกให้เดินปะ
วงเราโดนช้ากว่า
เฮ้ยคุณเอกเนาะ
อือหือสวย มึงรอมึงรอเลยไม่ต้องรีบมึงไม่ต้องเล่น
กูลังคานไปกูลังคานไป
มึงรอให้มันบวกกับบ้านขวาดิ
มึงเนตมึงเนตมันน็อกปะก็
เอ้ยไม่มีสโมกว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเออเออชุบเออชุบกูหน่อยเออชุบกูหน่อยเออ
มึงชุบชุบก่อนมึงชุบก่อน
ชุบเอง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 
อย่าชุบตรงนี้อย่า
ปิดมาปิดมาปิด
มึงรอฟังกู
โหเกือบ
ล็อกให้ไม่ได้นะเว้ยชุบตรงนั้น
รอ
สโมกไปสโมกเอาสโมกไปไหนเอาไปมีสี่ลูกมีสี่ลูก
มีสโมกอีกปะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องปูอ่ะเดี๋ยวต้องปูออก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 ทางกูได้นะออกทางกูน่า
ไอ้ไปทำ ไปไปทำก่อน
safe กว่ามันมีรถด้วย พิงได้หนึ่งจังหวะก่อนเข้าอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไอ้ไอ้ไฟไว้ให้ไอ้ไฟไว้ไอ้ไฟไว้
ไฟไล่หน้าต่างแล้ว smoke หน่อย
เออ
ขอขอใกล้ลูกนึง
มามามันบวกแล้วมันบวกแล้วมามามา
เอาวิ่ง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  ก่อนทิ้งทิ้งทิ้งก่อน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 
น็อกหนึ่ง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 มาพิงมาพิง
พิงไว้พิงไว้พิงไว้
เข้ามาดิเข้ามาดิ
เข้ากูมาเข้า
พิง
กูนำเข้า
กูมา
ไว้พิงไว้
ทิ้งก่อนทิ้งก่อนเนี่ยโอเค
ให้มา
เข้าตามกูมา
ตามกูตามกูตาม
โอ้ชั้นหนึ่งหมีตรงนี้
น็อกสองน็อกสองเหลือซ้ายซ้ายสุดตัวเดียวเอาดิ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ห้องในห้องในมามามาตามกูมา
ห้องนี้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 
หมดหมดหมด
เออ
สวย
เออเฮียหมดที
เหี้ยชีวิตกัน
บุ้ม
มันบวกกันหรือมันมันมันตี้เดียวกันหรือตี้เดียวไม่ใช่เหรอ
มันบวกกัน
มันมันบวกกันมันบวกกันมันน็อกอยู่
กูก็บอกให้รอดู timing กู
อ๋อ
ตอนเราเดินอ่ะมันน็อกอยู่
ดูอยู่
ห้าร้อย damage คิว
ไอ้เยินกูคิดว่าไอคิ
เว้ย
<laughs>
วเยอะไอ้เหี้ย
โดนล้านเออเด็ก